ต่ายชนะนาสอนธรรมนะคะ จากกรุงเทพ วันนี้มาเรียน ebay กับครูเต้ ตั้งใจว่าอยากจะขายของทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็เจอครูเต้จาก YouTube สำหรับการเรียน eBay ครูเต้ได้ให้ประสบการณ์ในการในการขาย eBay แล้วก็เอาประสบการณ์ที่ครูเต้ได้สั่งสมมามาสอนเราแล้วถ่ายทอด ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะเรียนกับครูเต้ ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเกิดตั้งใจอยากจะเรียนจริงๆ ติดต่อเบอร์ครูเต้ได้เลย อันนี้เป็นความลับดีกว่า ต้องมาเรียนเองคุ้มค่าจริงๆค่ะ